Apple บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี มักจะเป็นผู้นำที่เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ๆ ก่อนใครอยู่เสมอ และยังเป็นผู้เล่นคนแรกที่นำ AI ผู้ช่วยอัจฉริยะเข้ามาสู่ในมือถือ SmartPhone ก่อนคู่แข่ง แต่ทำไมในปัจจุบัน Apple กลับกลายเป็นผู้เล่นที่รั้งท้ายในตลาดการแข่งขันเทคโนโลยี AI ในครั้งนี้กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ KhoLao Podcast วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับ Apple ได้เปิดตัว iPhone โฟร์ เอส ที่มาพร้อม Siri AI ผู้ช่วยอัจฉริยะที่สั่นสะเทือนวงการ SmartPhone ในเวลานั้นเป็นอย่างมาก จากการที่ผู้ใช้สามารถคุยโต้ตอบกับ Siri ได้อย่างกับมันมีชีวิตจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการถามสภาพอากาศ การสั่งให้ Siri โทรออก โดยใช้เสียงของผู้ใช้ และ Steve Jobs เองก็ประทับใจ และมองเห็นวิสัยทัศน์ที่ผู้คนจะสื่อสารกับอุปกรณ์ด้วยเสียงแทนการพิมพ์ ซึ่งในยุคนั้นมันดูล้ำมากอย่างกับอยู่ในภาพยนตร์ไซไฟยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ครับ และภายในปีนั้นคาดการณ์ว่า iPhone โฟร์ เอส มียอดขายรวมมากกว่า หกสิบ ล้านเครื่องทั่วโลก แซงหน้าคู่แข่งรายอื่น ๆ แบบไม่เห็นฝุ่นเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่ iPhone โฟร์ เอส มีฟีเจอร์ใหม่อย่างผู้ช่วยอัจฉริยะ Siri ครับ อย่างไรก็ตาม สิบห้า ปีหลังจากเปิดตัวผู้ช่วยเสียงนี้ ก็ยังคงเข้าใจผิดพลาดและขาดความเข้าใจในบริบทคำสั่งจากผู้ใช้งาน เนื่องจากในตอนแรก Siri ใช้ระบบคำสั่งและการควบคุม หรือที่เรียกว่า Command and Control System ที่จดจำคำและวลีที่ตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้า และตอบสนองด้วยการกระทำที่กำหนดไว้แล้ว เป็นเพียงการจำลอง AI เท่านั้น ถึงแม้ว่าในขณะที่ Siri เป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ Apple ก็ไม่ได้ต่อยอดความเป็นผู้นำจนกระทั่งในปี สองพันสิบหก บริษัทอื่น ๆ อย่าง Microsoft Amazon และ Google ต่างก็ได้ทยอยเปิดตัวผู้ช่วยอัจฉริยะของตัวเอง ซึ่งก็ได้ไล่ตามและแซงหน้า Siri ผู้ช่วยอัจฉริยะนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยี Machine Learning ที่เข้าใจความตั้งใจของผู้ใช้ แทนที่จะเพียงการท่องจำคำตอบที่ตั้งโปรแกรมไว้เหมือน Siri เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดในปลายปี สองพันยี่สิบสอง OpenAI ได้เปิดตัว ChatGPT ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ได้เข้ามาเขย่าวงการเทคโนโลยี ChatGPT เป็น Generative AI ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวมันเองได้ พร้อมสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ จากสิ่งที่มันได้เรียนรู้ ทำให้เจ้า ChatGPT ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในวงกว้าง ทั้งนักเรียน นักพัฒนา ครู อาจารย์ นักการตลาด มียอดผู้ใช้เกิน หนึ่ง ล้านคนภายใน ห้า วัน ด้วยจุดเด่นที่สามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ สามารถช่วยแก้โจทย์คณิตศาสตร์ คิดวิเคราะห์ ช่วยเขียนโค้ด แต่งกลอน เขียนอีเมลได้ ทำให้ ChatGPT กลายเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดกระแส FOMO คนทั่วโลกแห่กันเข้าไปลองใช้งาน จากกระแสที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการแข่งขัน AI อย่างดุเดือด Google เองก็เริ่มตื่นตัว และได้เปิดตัว Google Gemini ตามมาในภายหลัง พร้อมฟีเจอร์ AI อีกมากมาย Google ได้ผนวกรวมเอา AI เข้าไปกับแอป Ecosystem ของตัวเอง และนี่ก็เป็นจุดสำคัญเพราะการแข่งขันด้าน AI ไม่ได้มีแค่มิติด้านความฉลาดของมันเพียงเท่านั้น แต่ต้องให้ AI สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันได้ด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องนำ AI มาประยุกต์ใช้ และผนวกรวมกับแอปต่างๆ หรือฮาร์ดแวร์ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ที่ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยที่คอยตอบคำถามของพวกเราเพียงเท่านั้น คุณลองคิดภาพตามครับ ถ้าหากเราใช้เพียงเสียงเพื่อสั่งการ AI ให้หาที่พัก และเปรียบเทียบราคา รวมไปถึงการจองที่พักให้เราได้แบบอัตโนมัติ มันจะดีแค่ไหน หรือหุ่นยนต์ Humanoid ของ Tesla ก็เป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้ AI กับฮาร์ดแวร์ได้ดีเลยทีเดียวครับ มาดูทางฝั่ง SmartPhone กันบ้างครับ อย่าง Samsung เองก็เปิดตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาพร้อม AI พื้นฐานที่มีฟังก์ชันแปลภาษา ที่สามารถแปลบทสนทนาแบบ สอง ภาษาได้แบบเรียลไทม์แสดงบทพูดทั้งสองภาษาเป็นข้อความแยกฝั่งบนหน้าจอแบบ Split Screen เหมาะกับการพูดคุยแบบเจอตัว เช่น ถามทาง หรือเจรจาธุรกิจเบื้องต้น ไม่ต้องต่อเน็ตก็ใช้ได้ออฟไลน์ หรือจะเป็นการแปลภาษาแบบสดขณะโทรศัพท์ ทั้งสองฝ่ายพูดภาษาของตัวเองได้เลย และระบบจะแปลพร้อมแสดงคำบรรยายแบบเรียลไทม์รองรับเฉพาะการโทรผ่าน Samsung Phone App ยังไม่รองรับแอปอื่น ๆ อัปโหลดภาพอัจฉริยะ หรือ Generative Edit ที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายวัตถุในภาพ ลบวัตถุที่ไม่ต้องการออก ไม่ว่าจะลบคน สิ่งของ หรือเงาที่รบกวนภาพก็สามารถทำได้ เติมขอบภาพ สามารถเติมภาพพื้นหลังให้ดูกว้างขึ้นได้ และฟีเจอร์การค้นหาด้วยรูปหรือ Circle to Search ก็เป็นฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับ Android รุ่นใหม่ๆ ที่ช่วยทำให้การค้นหาสะดวกมากขึ้น เพียงวงไปจุดที่เราต้องการจะหาข้อมูลเท่านั้นเองครับ
ในทางกลับกัน Apple กลับถูกมองว่ากำลังล้าหลังในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Google OpenAI Microsoft Meta ไอ บี เอ็ม และ Nvidia ซึ่งกำลังเร่งดำเนินการพัฒนาในด้าน AI และการเข้าซื้อกิจการบริษัท AI ต่างๆ ในการประชุมนักพัฒนา Worldwide Developers Conference สองพันยี่สิบห้า มีการกล่าวว่าเป็นการนำเสนอที่น่าเบื่อกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากมีการอัปเดตเพียงเล็กน้อย และเน้นไปที่การปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอก มากกว่าการแก้ไขปัญหา AI ที่เป็นประเด็นหลัก นักลงทุนและนักพัฒนาต้องการเห็น Apple สร้างสรรค์นวัตกรรม และเข้าจัดการกับ AI ก่อนหน้านี้ Apple เคยให้คำมั่นสัญญาเกี่ยวกับ Apple Intelligence และ Siri ที่มี AI เสริม แต่หลายสิ่งที่สัญญาไว้ต้องถูกถอนออกไปทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีสำหรับ Apple สถานการณ์นี้ส่งผลให้ราคาหุ้นของ Apple ลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี ซึ่งเป็นการลดลงที่แย่ที่สุดในรอบกว่าทศวรรษ อย่างไรก็ตาม Apple มีฐานผู้ใช้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีอุปกรณ์ iOS สองจุดสี่ พันล้านเครื่อง และ iPhone หนึ่งจุดห้า พันล้านเครื่อง แต่ความท้าทายคือ พวกเขาต้องหารายได้จาก AI และเวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ Apple จำเป็นต้องเร่งดำเนินการพัฒนา AI เนื่องจากนี่คือนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี แล้วทำไม Apple Intelligence และ Siri ที่มี AI เสริม ถึงได้เลื่อนการเปิดตัว และยังไม่ถูกพูดถึงในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบห้า กันล่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ Apple Intelligence เกิดความล่าช้าคือ หนึ่ง กลยุทธ์ผู้ตามที่ไม่เหมาะกับ AI โดยปกติแล้ว Apple ไม่ได้เป็นรายแรกในการนำเสนอเทคโนโลยีบางอย่างออกสู่ตลาด แต่จะเฝ้ารอและปล่อยให้บริษัทอื่นพัฒนาและทำให้เทคโนโลยีนั้นเติบโตเต็มที่ก่อน หลังจากนั้น Apple จึงจะก้าวเข้ามาและนำเทคโนโลยีเหล่านั้นไปปรับใช้ในแบบของพวกเขา โดยเน้นการนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่าง และมีการดำเนินการที่ยอดเยี่ยมทำให้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเป็นที่ต้องการในตลาด ดังนั้น กลยุทธ์ผู้ตามของ Apple จึงเหมาะกับการพัฒนาในด้านฮาร์ดแวร์เพียงเท่านั้น และในทางกลับกัน การพัฒนาซอฟต์แวร์อย่าง AI ต้องอาศัยการพัฒนาแบบซ้ำๆอย่างรวดเร็ว เพื่อนำคุณสมบัติที่มีประโยชน์มาใส่ในอุปกรณ์ทำให้กลยุทธ์ผู้ตามของ Apple จึงไม่เหมาะที่จะมาใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้ สอง นักพัฒนาอาจไม่สนใจพัฒนาฟีเจอร์ AI ที่ Siri สามารถแทรกแซงการทำงานของแอปได้โดยตรง เนื่องจากการที่ Siri สามารถดำเนินการภายในแอปได้โดยตรง โดยไม่ต้องเปิดแอปนั้น แม้จะเป็นฟีเจอร์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ใช้งานปลายทาง แต่ก็หมายความว่า นักพัฒนาจะสูญเสียการควบคุมประสบการณ์นั้นไป พวกเขาจะไม่สามารถจัดการ หรือนำเสนอองค์ประกอบต่างๆ ของประสบการณ์ผู้ใช้งานได้มากเท่าที่เคยทำมา ดังนั้น การที่ Siri สามารถแทรกแซงการทำงานของแอปได้โดยตรง อาจส่งผลให้นักพัฒนาขาดแรงจูงใจในการสนับสนุนฟีเจอร์ AI ของ Apple เพราะจะทำให้พวกเขามีส่วนร่วมและควบคุมประสบการณ์ที่นำเสนอแก่ผู้ใช้งานน้อยลง สาม. การให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัว จุดเด่นหลักที่ Apple ชูขึ้นมาสำหรับการเปิดตัว Apple Intelligence ซึ่งเป็นแนวทางที่ Apple ยึดมั่นในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ของตนเอง แนวทาง Privacy First Apple ระบุว่ามีการประมวลผลข้อมูล AI บนอุปกรณ์โดยตรง นอกจากนี้ Apple ยังใช้ Private Cloud เพื่อทำให้ข้อมูลใน Cloud เป็นส่วนตัว ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยอีกหนึ่งขั้น จากการที่มีเงื่อนไขด้านความเป็นส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมาก กลับกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การพัฒนา AI มีความซับซ้อนมากขึ้น และล่าช้า เนื่องจากมีชุดข้อมูลสำหรับฝึกน้อยกว่าคู่แข่ง สี่. ปัญหาภายในองค์กร มีรายงานว่า Apple ได้ยุบทีม AI กลางที่เคยมีผู้นำคือจอห์น เจียนันเรีย และกระจายทีมย่อยไปสังกัดฝ่ายต่างๆ เช่น Siri Robotics Hardware และ Software โครงสร้างแบบกระจายนี้สอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรของ Apple ที่ไม่รวมศูนย์ แต่ผลก็คือการพัฒนา AI ไม่ประสานกัน ขาดความรวดเร็ว และยากต่อการผสานเทคโนโลยี Apple ยังคงเผชิญกับปัญหาการบริหารจัดการภายในทีม AI ที่ไร้ทิศทาง Apple ยังคงลังเลว่าสร้าง AI เองหรือว่าใช้ของภายนอก ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้นำหลักด้านโมเดล AI อย่างรูโอมิงแพงทำให้ได้ตัดสินใจลาออกไปอยู่กับเมตาพร้อมผู้ช่วยของเขา และเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาใหม่เป็นเกร็ก เฟเดริกีไมค์ ร็อกเวล และซีเฟงเชน ซึ่งอาจสร้างผลกระทบต่อความต่อเนื่องของโปรเจกต์และกำลังใจของทีม ปัญหาเชิงเทคนิคและการแก้ไขที่ซับซ้อน Apple รวมระบบ Siri รุ่นเก่ากับ Siri ใหม่ แต่พบว่าโค้ดพื้นฐานของ Siri เดิมมีปัญหา และแบบจำลองใหม่ที่พัฒนายังไม่เสถียร แม้จะมีการโชว์ต้นแบบในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ แต่ยังไม่ผ่านมาตรฐานคุณภาพของ Apple Apple จึงมีการตัดสินใจเลื่อนการเปิดตัว Siri ใหม่ไปปี สองพันยี่สิบหก ปัจจุบัน Apple กำลังพิจารณาใช้งาน AI จากบริษัทภายนอก เช่น OpenAI หรือ Anthropic เพื่อเร่งความพร้อมของ Siri Apple เคยผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาแล้วในอดีตได้ดี เช่น การเปลี่ยนจากชิป Intel มาใช้ชิปของตัวเอง หรือจากการผลิต iPods มาสู่ iPhones อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนผ่านไปสู่ AI นั้นแตกต่างออกไป แม้ว่า Apple จะไม่ได้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกโดยบังเอิญ และมี ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็ประเมิน AI ต่ำไปอย่างแน่นอน ซึ่งในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสที่พวกเขาสามารถไขว่คว้าได้ คำถามสำคัญคือ Apple จะกอบกู้ศรัทธาของผู้ใช้ด้วยฟีเจอร์อะไร และจะตามทันคู่แข่งได้ทันเวลาหรือไม่ แล้วคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบใจเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ